วันที่ แปด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า คือวันที่ฝ่ายสัมพันธมิตร ยอมรับการยอมแพ้อย่างไม่มีเงื่อนไขของนาซีเยอรมัน ซึ่งหลังจากที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายในหลุมหลบภัยของเบอร์ลิน ตำแหน่งประธานาธิบดีของเยอรมันก็ตกเป็นของคาร์ล เดนิส ซึ่งได้ลงนามในสนธิสัญญายอมแพ้ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ที่ประเทศฝรั่งเศส หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ฐานอเมริกันเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะ ได้มีการแอบนำนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันชั้นนำจำนวนมาก และจรวด วี สอง หนึ่งร้อย ลำกลับไปยังสหรัฐอเมริกาภายใต้ปฏิบัติการคลิปหนีบกระดาษ ซึ่งสหภาพโซเวียตก็ได้ประโยชน์จากชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สองเช่นเดียวกัน ด้วยการนำเอาบันทึกของนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน และแบบร่างจรวด รวมทั้งจรวดเป็นจำนวนมาก และฐานการผลิตจรวด วี สอง กลับสู่รัสเซียด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งปฏิบัติการคลิปหนีบกระดาษของอเมริกา คือโครงการของสหรัฐอเมริกาที่นำพาเหล่านักวิทยาศาสตร์ และทีมวิศวกรรวมทั้งช่างเทคนิคจากนาซีเยอรมัน ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการมอบสัญชาติอเมริกาและทำเอกสารปลอมแปลงให้กับพวกเขา เพื่อตบตาไม่ให้ประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมน หรือว่านักการเมือง หรือว่าสาธารณชนชาวอเมริกันรับรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำไปทดลองในเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยมีการนำเอาเทคโนโลยีของนาซีเยอรมันมาใช้ประโยชน์ทั้งทางด้านการทหารให้กับสหรัฐอเมริกา เช่นการสร้างจรวด การสร้างเครื่องบินไอพ่น การสร้างเฮลิคอปเตอร์เป็นต้น และองค์ความรู้เหล่านี้ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ช่วยสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นที่สหรัฐอเมริกาต้องทำการแข่งขันทางด้านอาวุธและอวกาศกับสหภาพโซเวียต